ทุกจะมักยังไม่รู้อยู่ไหน ด้วยอำนาจกว่ากไกลตั้งแต่ป่าไตเวทนุกัน ด้วยอำนาจกว่าไกลตั้งแต่ป่าไตเวทนุกัน นี่แหละครับท่านพี่น้องที่รักมิตรที่เคารพ เราไม่ต้องสงสัยแล้วว่าทำไมบางคนก็มีโชคมีวาสนากันนัก ก็มันเป็นบุญวาสนาที่เขาได้สร้างสมกันเอาไว้นั่นเอง มันถึงได้ย้อนมาสนองตอบ ใช่ครับคนที่สร้างสวนเงาะก็ย่อมที่จะได้รับผลเงาะ นุสาราชโอรสผู้มีวาสนานอนรอคอยวาสนาอยู่แล้ว ไวยราช ออกเดินทางจากวัดพลุล้อมจะกลับสู่นครเทพประธาน4 วันเต็มๆที่บุกดงพงป่าในสมัยก่อน มันมีแต่ป่าไม้ลำเนาไพร ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่ามันสลดหดหู่ในพระทัยอย่างไร้เหตุผล จึงได้สั่งให้นุ้ยและแท่งหยุดพักณที่ร่มไม้ตรงนี้ เจ้าชายไวยราชมีอะไรจะรับสั่งติดตามมาสิครับ ตอนนี้อยากเดินเดินอยากร้องไห้ ตอนนี้ด้วยนี้มันอย่างไรเหตุผล ยามเดินเดินอยากร้องไห้นี่นึกแล้วแหกปอง แปลกปีคนไม่รู้จะเกิดเหตุเนี่ยแบบไหน ตากะแม่นตุกเวลาที่เดินตัดมาป่าไพร มันเกิดเรื่องใดไม่รู้ได้ ปีหน้าที่ในควายปลาบุรี พี่หนุ่ย เอ๊ะตั้งแต่ชีวิตผมเกิดมาผมไม่เคยมีความรู้สึกอย่างนี้เลยพี่หนุ่ย เป็นปันปลื้มไม่ตามกับเจ้าใจวิยรัตน์ เห็นรู้สึกว่าประปักกับเจ้ามอง คืออย่างนี้หนุ่ยผมอยากร้องไห้อะ อยากร้องไห้เลยครับไม่มีเหตุผลแต่ในความรู้สึกว่าจะได้ร้องไห้เต็มที่ได้ร้องให้เสียงดังแล้วผมจะมีความสุข แหล่ก้นพองกู ไม่รู้นี่ป้าดงผงปล่อยมันไล่จริงอย่างนั้นแต่ว่าออกมาหลอกคอเล่นแจ๊กแหกับกู ให้ยักไม่รู้อะไรที่คนใส่นั้นไม่รู้เป็นปูดปี้ปีศาจที่ไม่รู้อะไรแล้วกูจึงมาข้อต่อทุกอย่าง เดินเดินคิดแจ๊กลุงว่าต่อบุรีที่ตกใจกูกับมันไปเห็นเคยโบตัดไม้อ๋อ แต่ตกใจเลยแต่กูไม่ใจนึกว่าโบตัดไม้อะไรแต่นู้นกูนึกว่าโบขอนฟ้า นะตึ้งเจ้าใจว่าอย่ารักมันเกิดปัญเปื้อครับ หนุ่ยครับตั้งแต่ผมออกจากวัดแต่ผมไม่กล้าถามท่านอาจารย์ พอเดินมาได้ ครึ่งวันหนุ่ยตามันกระเม็นนะ ฮะ ตามันกระเม็นนะหนุ่ย ตาแม่นเปลือ ตาผมอ่ะมันกระเม็น นี่ตาแม่นเปลือเลย คือคำว่าตากระเม็นนี่เขาพูดราชาศัพท์ เขาเรียกว่ามันแม่งตาภาษาเรา อ๋อแม่งตา พี่หนุ่ยนี่ไม่ค่อยศึกษาวิชาความรู้อะไรเลยไม่ปึ๊ด มึงอย่าลืมว่าเราเป็นองครักษ์ติดตามเจ้าชายมันต้องศึกษาเรื่องราชาศัพท์ ตากระเม็นนี่คือแม่งตาแม่งตา แล้วตานั้น ประเดชเลยประเดชกูนึกไม่ออกโยกูนึกแต่พอล่วงเหยียบอย่างเดียวนะเหมือนกันแหละ แต่ว่านี่ก็เรียกว่าประเดชไม่ใช่พอล่วงเหยียบ ประเดชนะ ตึ้งคิวประกระดงประกระดง หน้าป้ามันปลานาลาด ก็มึงไม่ใช่นาลาดเนี่ย ก็มึงมันต้องเป็นพระนาควร หนุ่ยมันเบลออยู่แต่ปนนั้นศึกษาได้บ้างก็ดีหนุ่ยเผื่อไปเจอกับราชโอรสนครอื่นเขาอะเราจะไม่ได้อับอายเขารู้เถอะมั่งดิ หน้าผ้ากันพระนาลาด มูกอะพระนาซึกพระนาซึกปากนะพระโอษฐ์ฟันปลาต้น ฟันนั่นปลาต้นขี้ควัน ที่ควันนี้เป็นอุจจาระประต้นหรือไม่จ่ายเลยเขาเรียกว่ามูลประต้นมูลตลกต้อเราแล้วมึงอยากไปป้นกันเลย ไม่รู้อะไรนะจึงประจ้าเราเนี่ยจะทำไมมั่วไอ้ตาย อันวันก่อนกูอ่านพวกในประจ้าเต้ยวะ ทุกอย่างมันยังก็อ้ามแล้วไอ้ร้อยก็ว่า พระที่เรียนได้ประโยค3ขึ้นไปให้เรียกว่าพระมหาคำโตกแล้วมานี่แปลว่าหญิงย้อยผู้รู้ความรู้หญิงย้อย แล้วรอย ยกเว้นพระที่มีชื่อต่อไปนี้ห้ามเรียกว่ามหาคอยผู้ที่มีชื่อลงท้ายว่าสระอี เช่นว่านายศรีได้ปริญญา3ห้ามเรียกว่าพระมหาศรี ซอยไม่รอ เขาเรียกเรือให้เรียกว่าภิกษุศรีผู้ได้ปริญญา3ป่ะ ผมแปลกแปลกงั้นนะจะห้ามเห็น ผู้ใดมีเงิน10 แสนขึ้นไปให้ถือว่าเป็นผู้ร่ำรวยเรียกว่าเศรษฐียกเว้นผู้มีชื่อตัวหอหีบ ไปเหล่าไม่รู้ เช่นเคยเช่นว่านางเอี้ยงห้ามเรียกว่า เศรษฐีอันนี้ให้เรียกว่านางเอี้ยงผู้มีอันจะกินบ้า จำนักหน้าเรื่องปนันว่ากูจอบเรื่องเปือนละ จะจำมีตายแล้วมึงกิดแล่ตีก็ไปต้องรอยางแหละกูโยบาลนะจริงก็ว่าเอาหลักฐานทางราชการกูใบอนุญาตเกิดโลกไปยืนโต๊ะแก่แก่ตาย ก่อยแก่กับกล้องตุ้น มั่งยุ่งกับเรื่องเปือนนี่กูยุ่งตาย พี่หนุ่ยเข้าใจแล้วยังเข้าใจแหละครับคือไม่ความว่าตอนนี้เจ้าใจวยราชนั้น ตรงปลาแมง อะไรนะ อย่าผมตรงปลาแมงก็ว่าตากะเมนตากะเมนมันมัวแล้ว มันจะเป็นลางดีหรือลางร้ายอะหนุ่ยไอ้นี่มันไม่แน่ครับคือว่าไอ้อันแมงตานี่โบราณเขากล่าวเอาไว้ในพจนานุกรมเล่มที่7หน้าที่44บรรทัดที่8บ่ กูรู้แล้วกูรู้ละเอียดแต่กูตัดตับใจได้แต่รู้ไม่รอดแต่กูจะมาด้วน อันวันก็โหลก็ตามพวกกูนึกเจอไม่ได้แต่กูใต้หน้าเปื่อนแปดบิงซอย มันล่องแต่กูนึกไม่ออกนี่หว่าเด็กมันตามกันเจอปลื้อกันนี่หัวเดินเปอกูไม่ได้ฮักพวงมาเลย มึงใต้หน้าก้อยมาโรไม่ใต้ใต้เจ้าหน้าว่าพอแล้วแล้วขอบคุณ แต่ก็ไม่โกรธเดี๋ยวใต้กล้องเดี๋ยวอีโกรธใจอาจารย์แต่ดำแล้วแหละ อันนี้รู้ไรเราต้องรู้เรื่องให้ละเอียด แต่ไม่ความมาเปลือการแม่งตาก็กล่าวไว้ในพจนานุกรมเล่มที่8หน้าที่44บรรทัดที่6นะ การแม่งตานี่หมายความว่ายังไงอะหนุ่ย การ แม่งมาไหนครับ ข้างขวาโอ้แม่งกลางขวาผู้หญิงแม่งกลางขวานั้นจะได้ชมแม่งกลางซ้ายจะร้องง่ายผู้ชายแม่งกลางซ้ายจะร้องง่ายแม่งกลางขวาจะได้ชม แต่ถ้าแม่งทีเดียวทั้งสองข้างหัวจนร้องเลยกูตกแล้ว เพื่อนหนังอย่างนี้จุงแม่งแต่จอกข้างปลอมกันเลยนั่นไม่เลยหัวเลยร้องใจไม่ร้องเปลือหลักเบี้ยแม่ก็แย่งตูตี เอารอบมาไม่ได้ไม่ได้แม่ว่าไม่ได้จึงกูอิบแกล้งแกแย่งตูตีกูหัวร้องกี้ลุยอย่างนั้นได้แหน่ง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  ผม กูเรื่องเพื่อนกูจำนี่ แต่นี้ผมก็เหม็นข้างขวาละหนุ่ยข้างขวาครับมันจะเกิดอะไรไม่ทราบแล้วไม่รู้เป็นยังไงหนุ่ยพอหลับตาเนี่ยคิดถึงแต่เสด็จพ่อ เมื่อคืนผมนอนผมฝันเห็นเสด็จพ่อผมเกิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นที่นครนะนุ้ยเสด็จแม่สั่งให้มีการกลับโดยรีบด่วนแต่ไม่บอกรายละเอียด เลยก้นพองกูทุกที่เว้ย ไม่รู้ใจนี่กูว่าก้นพองนี่แจ๊บปุ่มกี้เด้ ไปตักไปหาก้นตั้งหนู ปองปองมิ้นรุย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 ปองนี่ไม่ใช่ปองเปล่านั้นหนาวอยู่แล้วอัน แม่งกลางกว้าฮะ มันเป็นเหกับแม่งกลางกว้านั่นแน่นอนแล้วกับจะต้องเชี่ยใจจูนเชี่ยแต่ว่ามันอยู่ที่จังหวะ โอ้มันมีจังหวะเหรอนุ้ยมันยาวจริงไงนุ้ยตับบ่ดิ กูกลัวแล้วปอไอ้นู่นนุ้ยแต่แรกให้ไปรวบก้าวเริ่มตั้งแต่ปอก้าวเรื่องนู่นรวบมันจนก้าวหยับหมดแล้วก็ยังไม่เสร็จ ไม่รู้ก็ไหวเลยนักหน้าไอ้รวบมันเสร็จแล้วแหละแต่แม่หลักเก็บกลางบิงดูไม่เสร็จ จังหวะมันเป็นยังไงอะนุ้ยคือตามแม่งจังหวะซาโลนั้นมันตุกก็ไม่น่าไหน ยังไงนะน้อยแม่งหรือแม่งซาโลมันแม่งจ่าจ่าเลยไอ้เปลือกตาที่มันนั่งปั๊บ ปั๊บปั๊บปลึบปลึบปลึบ ปั๊บ ปั๊บปลึบปลึบปลึบมันก็เรียกว่าแม่งซาโล เร็วกว่านั้นนุ้ยโอ้ปลำปลำจ้าจ้าจ้าแล้วมึง มันเป็นยังไงบ้างอะนุ้ยแต่เป็นแบบนั้นมันตรงเชี่ยเลยแหละกับเชี่ยทับเลยแหละ เป็นยังไงอะนายแม่งจ้าจ้ามันคือเราปั๊บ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 ปลึบปลึบปั๊บตะละปั๊บปั๊บปลึบปลึบปั๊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 บปลึบปลึบปั๊บเร็วกว่านั้นนุ้ยโอเย่แล้วเลยนะ โอ้มันร้ายเหรอนุ้ยขับแม่งโอเย่รองเลยแล้วครับอย่างนักผมตีงแล้วเงินแม่งตาจังว่าโอเย่ ไอ้น้อยหาลงรัด ยืนแลโรราคลืนแกล้งโรราจะเริ่มตองจะแลมเปลี่ยนจึงกูยืนแลโรราจึงห้างเครื่องออกแม่งปั๊บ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 ปลึบปลึบปั๊บรับปั๊บปั๊บปั๊บปลึบปั๊บปั๊บปลึบปลึบปั๊บปั๊บปลึบรองทันทีซอยเปือนหลวงเปล่าไม่เหลือบาทเดียวเลย ว่าไงยืนเอิดแลห้างเครื่องบาทเดียวไม่เหลือเอาไม่แล้ว แล้วค่อยเอาอ้าวกับมันหลักแล้วคุยโรปลือ ว่าลวงลวงแรกกูไปตึงกินก๋วยเตี๋ยวก็ต้วยที่มาบ่ลวงไม้บาทเดียวแหละ มันนึกไรไม่ออกเลยไหวแรงไอ้หน้ากว้างไอ้เจ้าก๋วยเตี๋ยวหยกง่ายนึกไม่ออกคำเดียวแล้ว กูบาทหมอมาจีเว้นไว้กูสักบาทไหมเอาเม็ดเกลียงกริบกี่บาทอะทุนบาทนึงอ๋อ มันอยู่เว้นเปลือบาทมันก็เว้นไว้กูมันเอามันอะไร โอ้พี่นุ้ยถ้าอย่างนั้นผมก็คงอาจจะเกิดอะไรเลวร้ายที่นุ้ยเด็กปันนี้นะครับเจ้าชายวยราช ให้การที่เราไปเชื่อไรกวังไรเรามีเหตุมีผลท่านอาจารย์แกสอนแล้วในวัดว่าคนเราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่นี่ไอ้ความทุกข์แต่มันนี่เกิดกำเกิดกับมันไม่เกิดมันดีเกิดขึ้นมาปลื้อ ผมพยายามปลอบใจอย่างนั้นนะเท่งแต่มันความรู้สึกมันไม่สัมพันธ์กันล่ะโอ้ก็พยายามนะครับที่เจ้าชายเสด็จมาในป่าในดงเส้นสายมันตึงมันก็แม่ง กูไอ้เจงแรงแล้วแต่คืนว่ารุงมันแม่งแก่ตายวะดิกูว่าไม่รอดเลยมันแม่งแกล้งแม่จากตัวแล้วดิเดี๋ยวกูกำปอบเล็กโกนก็เอาเถอะ ผมอยากจะนอนพักผ่อนสักครู่แหละครับนุ้ยครับเท่งครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินทางต่อครับเจ้าชายทรงนิทรานะครับอย่าไปคิดอะไรไหว้พระเดี๋ยวก็นอนครับ เสด็จพ่อเสด็จแม่จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ไม่เคยฝันมาอย่างนี้เลยไม่เคยคิดเห็นอย่างนี้เลย นอนก็นอนไม่หลับมันกระสับกระส่าย กลอมแล้วนุ้ยกลอมให้เจ้าชายนิทราที แก็บนักหน้าให้มันจึงเวลา กูรู้หน้าที นุ้ยมีอะไรที่จะทำให้ผมเพลิดเพลินบ้างอะเอาเถอะนุ้ย <coughs> ขวดเสื้อหน้าออกไปไหม ไอ้ปอมใจเข้ามาอันนี้มันนึกว่าเมียเดี๋ยวจับมันอะไร นอนเชี่ยนอนนอนหลับให้บายทักเดียวใจ แม่จะไปไหนลาดไปเจอครีมมาตานาเขาโฆษณาว่าอยู่อี พวกเราแม่ตันจะไม่เล่า ไปหาได้มากินมั้งไอ้ตาหนังเฝ้ากูอยู่วันแหละ ไปเจอหน่วยตานาก็เรียกกันว่าอยู่อี แม่เจอมาแล้วท้องลับลับนึ่งเอาไว้ตานาลับนึ่งไปแล่ตาลูกว่าลูกไรมันจุกอยู่มังเบิ้ง กูไปเองกูแหละ รองกล้อมไปจ้า รู้สึกพี่นุ้ยน่ะเก่งหลายเรื่องนะร้องเรือนี่เดี๋ยวนี้มันจะหมดแล้วนะแม่ที่รู้จักกล่อมร้องเรือลูกนอนนี่หายากกับ รับ